สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาทุกท่านมาที่คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ มาพูดคุยกับนักศึกษาที่ได้รับทุนแลกเปลี่ยนนักศึกษาประจำปี 2568 ซึ่งจะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามและก็อินเดียครับ จะไปพูดคุยกับน้องคิมครับ สวัสดีครับน้องคิมครับ
สวัสดีครับ
เบื้องต้นแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ เชิญครับ
ครับผมชื่อนายชโยดม เอื้อกิ่งเพชรนะครับชื่อเล่นชื่อคิมครับปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4ครับหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตที่คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ครับ วันนี้รู้สึกว่าคิมนี้แต่งตัวเรียบร้อยเลย ที่เสื้อมีคำว่าสภานักศึกษาคือยังไงครับคิม
อ๋อผมเป็น สมาชิกสภานักศึกษาครับปัจจุบันเป็นกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสภานักศึกษาครับ
อ๋อ แสดงว่าเป็นนักศึกษานักกิจกรรมด้วย
ครับก็ประมาณนั้นเลยครับ
นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะมาพูดคุยถึงเรื่องของกิจกรรม แล้วก็เรื่องของการเรียน แต่พูดถึงที่พูดไปเมื่อสักครู่บอกว่าทุน คิมได้รับ ทุนแลกเปลี่ยนนักศึกษา
ครับ
ปีนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือยังไงครับ เราต้องเดินทางไปช่วงไหน แล้วก็ไปที่ไหนบ้าง
ครับก็ทุนแลกเปลี่ยนตัวนี้นะครับผมจะเดินทางไป2ที่นะครับ2ประเทศเลยก็คือทางเวียดนามแล้วก็ในส่วนของอินเดียนะครับในส่วนของเวียดนามครับผมก็จะเดินทางไปในวันที่20พฤษภาคมนี้ครับแล้วก็อินเดียนะครับวันที่27พฤษภาคมนี้ครับซึ่งจะเป็นทริปที่ต่อเนื่องกันครับก็คือกลับจากเวียดนามปุ๊บ อีกหนึ่งวันผมก็เดินทางไปอินเดียต่อเลยครับผม
ซึ่งทุนแลกเปลี่ยนที่คิมได้รับนี่ก็เป็นทุนที่เพื่อนๆนักศึกษาหลายๆคณะได้รับเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับเป็นทุนลักษณะเดียวกันเลยครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยก็ให้โอกาสนักศึกษาได้มีส่วนในการสมัครขอรับทุน นะครับเขาแบ่งเป็นยังไงบ้างคิม
ทางวิทยาสัมพันธ์นะครับได้มอบทุนมาจำนวนหนึ่ง นะครับโดยจะมีการสมัครนะครับซึ่งในรอบแรกนะครับก็จะมีในส่วนของการยื่นนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะครับแล้วก็รอบที่2จะเป็นยื่นเกี่ยวกับในส่วนของการเรียนนะครับแลกเปลี่ยนในต่างประเทศนะครับซึ่งผมนะครับได้ทุนในรอบแรกซึ่งในเรื่องของงานวิจัยนะครับส่วนเพื่อนบางส่วนนะครับที่ได้เดินทางไปในประเทศมาเลเซียในขณะนี้นะครับก็ได้รับทุนในส่วนของการเรียนภาษานะครับเรียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆครับที่มาเลเซียครับผม
แล้วทำไมคิมถึงสนใจเรื่องของการทำวิจัยครับ
ก็ผมรู้สึกว่าการวิจัยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ให้ความรู้นะครับเพิ่มพูนต่อโลกใบนี้นะครับซึ่งผมก็เลยมองว่างานวิจัยนี่แหละที่จะทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆนะครับและในส่วนของงานวิจัยของผมก็คือจะทำในเรื่องของสถาปัตยกรรมอินเดียนะครับในบริเวณของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งสถาปัตยกรรมอินเดียนะครับมีส่วนเชื่อมโยงกันนะครับเลยจะมาสำรวจดูว่ามีความเชื่อมโยงขนาดไหนนะครับแล้วก็มีจุดไหนที่น่าสนใจจุดไหนสามารถนำมาเป็นข้อมูลเพื่อเก็บแล้วก็สามารถดึงนำมาใช้ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการเก็บรักษาข้อมูลต่างๆการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมในรูปแบบต่างๆด้วยครับ
นั่นก็คือถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ ในโลกกว้างนะครับที่ไปแลกเปลี่ยน ในนามมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเลยก็ว่าได้ นะครับ ถ้าพูดถึงการได้มาซึ่งทุนในครั้งนี้เผื่อว่าน้องๆนักศึกษาที่สนใจอยากจะขอรับทุนแบบนี้ เราต้องมีการเตรียมตัวหรือว่ามีการติดตามข้อมูลแล้วก็ เขามีขั้นตอนยังไงในการพิจารณาครับ
ครับในส่วนของปีนี้นะครับของผมจะเป็นทุนที่ วิทยาสัมพันธ์ปีนี้เน้นในเรื่องของงานวิจัยนะครับแล้วก็เกณฑ์การตัดสินนะครับก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของงานวิจัยนะครับมีส่วนของคะแนนภาษาอังกฤษเกรดภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเรื่องภาษาก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศนะครับภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นภาษาที่สากลนะครับ เคียงคู่ไปกับภาษาท้องถิ่นของประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็ในส่วนของงานวิจัยนะครับก็จะต้องมีความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับซึ่งวิเทศสัมพันธ์ในปีนี้ก็จะมีเป็น list มานะครับว่ามีมหาวิทยาลัยไหนที่มีความร่วมมือบ้างแล้วก็เราสามารถไปมหาวิทยาลัยที่อยู่นอกความร่วมมือแต่ว่าเรามีงานวิจัยด้วยได้นะครับอย่างเช่น IITH ของอินเดียเป็นต้นครับที่มีความร่วมมืออยู่แล้วครับ
แล้วการพิจารณาได้รับทุนแล้วครับเป็นในส่วนของคณะหรือว่าทางมหาวิทยาลัยในการ สัมภาษณ์พูดคุยครับ
เบื้องต้นก่อนนะครับในเกณฑ์ของการสัมภาษณ์ทุนนะครับถ้าหากคณะไหนนะครับมีผู้ ยื่นทุนเกิน2ท่านนะครับก็จะต้องมาสัมภาษณ์ที่คณะก่อนนะครับเพื่อให้คณะเนี่ยคัดกรองให้เหลือหนึ่งเดียวนะครับและส่งไปสัมภาษณ์ต่อที่วิเทศสัมพันธ์ครับและวิเทศสัมพันธ์นะครับหรือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็จะเป็นผู้ที่ สัมภาษณ์คัดกรองนะครับแล้วก็อนุมัติทุนให้แก่บุคคลผู้นั้นครับ
นักศึกษาทุกคนที่สนใจต้องการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครหรือว่ามาดูข้อมูลและรายละเอียดได้ นะครับซึ่งก็จะได้รับโอกาสนั้น มีทุนแลกเปลี่ยนเยอะมากทีเดียวในส่วนของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับในส่วนของคิมก็จะนำประสบการณ์มาเล่าสู่มาพูดคุยมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆนักศึกษาหรือว่ารุ่นน้องได้ฟังต่อไปนะครับส่วน เรื่องของประสบการณ์ในการ เรียนแล้วก็การทำกิจกรรม ตอนนี้นะปัจจุบันนี้ก็คือทำกิจกรรม ดูแลอะไรนะครับ
ผมเป็นในส่วนของสมาชิกสภานักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ทำไมคิมถึงสนใจอยากมาทำกิจกรรมตรงนี้ครับ
ต้องเท้าความก่อนครับว่าในปีการศึกษา 67 นะครับผมเป็น สโมสรนักศึกษาของคณะศิลปประยุกต์นะครับซึ่งสโมสรนักศึกษานะครับก็จะมีหน้าที่ในการของดูแลนักศึกษาในคณะนะครับมีหน้าที่ในการของจัดกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งผมก็อยากลองไปทำในส่วนของส่วนกลางนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยดูนะครับแล้วก็อยากลองเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ดูบ้างนะครับซึ่งในส่วนของสโมสรในคณะนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็จะเป็นประมาณว่าคณะรัฐมนตรี แต่สภานักศึกษาก็คือเหมือนกับสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งสโมจะเป็นในส่วนของฝ่ายบริหารนะครับสภาจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับดูแลเรื่องราวต่างๆนะครับพิทักษ์สิทธิ์รักษาสิทธิ์นักศึกษานะครับก็เลยอยากจะลองเข้าไปทำหน้าที่ในส่วนนั้นนะครับเพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆนักศึกษาครับ
เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยนี้เป็นยังไงต้องแบ่งเวลาให้ดี
ครับต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ
อืม
บางช่วงที่แบ่งเวลาพลาดก็จะเหนื่อยหน่อยครับอาจจะมีเบลอๆมาเรียนบ้างครับแต่ว่าก็พักหลังๆก็เราก็จะปรับตัวไปเรื่อยๆครับจนชินแล้วก็จะมีความ active เพิ่มขึ้น ได้เรียนรู้กระบวนการทำงานต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะครับอย่างผมเรียนสถาปัตย์เราอาจจะได้ในส่วนของงานออกแบบการนำเสนอนะครับ design thinking นะครับแต่ว่าเมื่อเราไปทำสโมสรนักศึกษาหรือสภานักศึกษาแล้วนะครับเราจะได้ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ
อืม
แล้วก็จะได้พบเจอบุคคลหลายประเภทมากขึ้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำให้เราเติบโตไปได้เช่นกันครับ
ในส่วนของคิมนี้ปี4นะครับสถาปัตย์เรียนทั้งหมด
5 ปีครับ
5 ปีนะครับปี4นี้ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับอะไรครับแล้วก็ปี5ด้วย
ใช่ครับ ปี4ตอนนี้นะครับก็จะ ถ้าเกิดเป็นวิชาหลักนะครับวิชาออกแบบเราก็จะได้ออกแบบอาคารขนาดใหญ่นะครับเช่นในปีก่อนก็จะออกแบบในส่วนของศูนย์การค้าสถานีขนส่งนะครับ จะมีสนามบินในบางปีมีโรงพยาบาลด้วยเป็นโปรเจกต์สุดท้ายนะครับซึ่งอาคารที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นอาคารที่มีขนาดใหญ่มีผู้ใช้เยอะนะครับมีฟังก์ชันที่ซับซ้อนนะครับแล้วก็สามารถดีไซน์ได้อย่างหลากหลายครับซึ่งก็จะพัฒนาให้นักศึกษานะครับได้รู้จักในการดีไซน์อาคารที่ใหญ่ขึ้นนะครับในส่วนวิชาที่สนับสนุนอื่นนะครับเช่นวิชาภาษาอังกฤษเพื่อสถาปัตยกรรมนะครับมีวิชาถ่ายภาพวิชาอนุรักษ์นะครับซึ่งก็จะช่วย support กระบวนการต่างๆที่ใช้ในอนาคตครับ
รู้สึกว่าคิมนี้พูดเก่งมากนะครับแล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพนะครับเรื่องของการพูดท่วงทีอะไรต่างๆถือว่าน่าเชื่อถือทีเดียว นะครับเป็นอีกหนึ่งภาพลักษณ์ที่ดีของ นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีวันนี้ขอบคุณน้องคิมมากนะครับที่พูดคุยนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแล้วก็นำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ช่วงกลับมาจะมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับคิม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ